เมื่อวันพฤหัสบดีที่ สาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กองบัญชาการกองทัพไทย โดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ ห้าสิบสี่ สำนักงานพัฒนาภาค ห้า หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ได้ดำเนินการมอบพันธุ์ปลา ให้แก่เกษตรกรในพื้นที่ตำบลแนงมุด และตำบลโคกตะเคียน อำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์ รวมจำนวน ห้า ราย การมอบพันธุ์ปลาครั้งนี้ เป็นส่วนหนึ่งของโครงการสนับสนุนการประกอบอาชีพ และเพิ่มโอกาสสร้างรายได้ให้เกษตรกรในพื้นที่ชายแดน เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิต ลดต้นทุนการเลี้ยง และสร้างความมั่นคงด้านอาหารในชุมชน ภารกิจนี้สะท้อนถึงความตั้งใจของทหารพัฒนาที่พร้อมยืนเคียงข้างเกษตรกรไทย และสร้างรากฐานอันแข็งแรง ให้กับภาคเกษตรกรรมของประเทศ ก้าวไปด้วยกัน พัฒนาไปด้วยใจ เติมสุขสร้างรายได้ ให้พี่น้องเกษตรกร ขอบคุณภาพและข่าว จากฝ่ายกิจการพลเรือน หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ ห้าสิบสี่ สิบเอกธนาชัยพรหมบุตร เรียบเรียงข่าว จากสิบเอกสมสกุลเภสัชชา ตัดต่อภาพ รายงาน จากกองบังคับการ หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ ห้าสิบสี่
ค่ะ ขอบคุณนพคห้าสี่นะคะ ที่เอาพันธุ์ปลามาให้ค่ะ วันนี้ค่ะ
ขอบคุณนพคห้าสี่ที่เอาพันธุ์ปลามาให้นะคะ ขอบคุณ ค่ะ
ฉันชื่อสมยงผู้สมเก่า แล้วก็ขอขอบคุณทางหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ห้าสี่สำหรับวันนี้ก็เอาพันธุ์ปลานิลมาให้ สามพัน ตัวขอบคุณมากนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณนพคห้าสี่นะคะ ที่นำพันธุ์ปลามาให้เลี้ยงแล้วก็จะได้มี กับข้าวแล้วก็มีอาหารให้ลูกกินค่ะ